Racing Master กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชานะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นคลาสกลางนะอ่ะรอบที่แล้วก็ทุกท่านน่าจะเห็นความเกลืออย่างเต็มที่ของ ไอ ดี ผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกแต่คลาสกลางจริงๆนะ วันนี้เรามาเปิดคลาสกลางกันบ้างนะครับ งบมีไม่เยอะนะ ก็ครึ่งหนึ่งจากคราวที่แล้วเลย หมื่นห้าพัน เพชร โดยประมาณนะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเสร็จแล้วก็จะเสร็จ quest เนาะ เออ มันก็จะได้ quest มา ได้เพชรมาเพิ่มนะครับ อ่ะ แล้วก็มีกุญแจอีก สิบเก้า ดอกนะครับ แต่ว่านี้ผมกดทิ้งไว้ละนะครับ มันจะกดอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะได้การันตีนะครับ แต่ผมจะกดแบบนี้นะ ก็คือ อ่า กดอันนี้หนึ่งรอบ มันก็จะเป็น เก้าสิบ ใช่ไหม อ่ะ เสร็จแล้วเรากดกุญแจอีกหนึ่งนะครับ กุญแจผมมี สิบเก้า ดอกนะ แล้วก็กดฟรี มันจะให้มันลงตัวนะครับ แล้วเราก็กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหลไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะออกเลยตั้งแต่แรกเลยไหมนะครับ อ่ะ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ อีกรอบนึงนะ กดก่อนนะครับ เป็นรอบฟรีเนาะ จะแวบ ออกมาเป็นยังไง ขาวแวบ เอ้ย ทอง เฮ้ย ครั้งเดียว เอ้ย ไอดีนี้ เอ้ย ผมว่ามันของ โอ้ย เดี๋ยวดิ เรากดครั้งเดียวแล้วมันออก Ford จี ที ก็เท่ากับว่ามันหลุดเลทเลยดิ เอ้ยอ่ะ ทำไม Artery ทำไม ทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ดวงผมแม่งคือแบบ คือสุดจริงอ่ะ แม่งโคตรสุดเลย ผมบอกเลย อื้อหือ กดครั้งเดียวออก แต่ออก Ford จี ที เพื่อ เพื่ออะไรครับ ดูมัน เอาแต่เริ่มเลย เอาแต่เริ่มเลย นี่ อื้อหือ เกมมันเกลียดอะไรผมขนาดนั้นเนี่ย อ่ะได้ งั้นผมมีสุ่มฟรี เอาไป จัด จัดมัน ไหนๆมันก็มาอย่างนี้แล้ว เอาเลย ตามสบายลูกพี่ เอาเลย เต็มที่ อยากจะยำผมยังไง เอาเลย จัดมา เออ เอาเลย ไม่คาดหวังอะไรแล้ว เอาวสานจัดๆ นะ อ่า เอามา ลุยเลยแล้วกัน ไหวปะเนี่ย หนึ่งร้อย นะครับ ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่าด้วยนะครับ ได้รอบเดียวเท่านั้นแหละ อ่ะ ไป ลุย Mclaren นะครับ มันบวกจำนวนครั้งฟรีไปเลยนะ เราเปิดไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องลีลามากนะฮะ ป๊าบ อัดเข้ามา เออ เอาเลย ผมพร้อมถูกยำแล้วนะ คลิปนี้ อ่า มาแล้วนะ เวลอเตอร์ ลุยต่อนะครับ ชเวฟ เปี๊ยบ <laughs> แหม เอาแต่เริ่มเลย นะครับ ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ ถึงจะได้การันตี Mclaren นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะไปถึงหรือเปล่านะครับ ไป ลุย ชวับ ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวระหว่างทางเราไปกดรับเพชรนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะ ก็ภาวนาให้มันถึงนะ อย่างน้อยมันไม่ออกเราจะได้ อ่า แลกตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสต็อกเพชรไว้น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ คือมันดันไปออก Ford จี ที ไง โดนเล่นเลยไงนะ รถม่วงขอดีๆหน่อย ดีนี้ไม่มี รถดีๆใช้นะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบแล้ว ผมค่อนข้างที่จะ ปรง นะครับ ปรงเลย <laughs> ไม่อนาถาไปตัวผมเนี่ย เออ เรียบร้อย ผมว่าน่าจะได้เพชรอยู่นะ เพราะว่า มันมีรถใหม่ออกมาเยอะไอดีนี้นะครับ ชวับ ยังเป็นรถม่วงอยู่ แต่หนึ่งร้อยก็จะออกรถทองหนึ่งคันนะครับ อ่ะ ไปลุยกันต่อนะครับ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ชุบ <laughs> ยังไม่มา แต่ว่าเพชรเรานี่ก็ ใกล้ที่จะ หมดแล้วนะ จะไม่มาให้เราจริงๆเหรอ จะ จะไม่ ไม่สงสารให้เราจริงๆเหรอ นี่ผมเปิดได้อีกแค่ สามรอบเท่านั้นเองนะ ผมว่าผมแลกการันตีไม่ได้ด้วยนะ ไอดี เนี่ย อาจจะต้อง เล่นเก็บเพชรอีกนิดนึง แล้วก็แลก Mclaren เอา เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย บ่นมากไง มาแล้วเนี่ย ของจริง ออกแน่นอน Mclaren มาแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราโชคร้ายมานะ ผมว่ารอบนี้แหละของ ยัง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 มันหลอกเราอยู่ แหม ทำเราตกใจจริงๆเลยนะ ไอ้โฟล์กก๊อปคันนี้นะ สีน้ำเงินนะ Mclaren ต้องสีส้มนะ สีส้ม ชัวร์ป้าบ มาเฮ้ย ไอ้ มึงยังไม่ ไม่เลิกจองล้างจองผลาญกูอีกเหรอ อี อีโลตัส เฮ้ย จบแล้ว จบแล้ว Artery เออ ปวดใจ ปวดใจเหลือเกิน เอ้ย เท่าไหร่เนี่ย หืม ปี๊ดเลยอ่ะ แล้วคือแบบ คือแต้มมันก็ รีไง พอมันออกทองมันก็รีไง อีกเก้าสิบห้า โอ้โห งานหยาบเลยอะครับ หยาบแล้วแบบเนี้ย รับเพชรก็ น่าจะไม่เยอะด้วยเนี่ย ไอ ดี เนี่ย อืม นั่นไง มีแค่ นิดเดียว นะ อวสาน <laughs> ไม่ ทำไมน่าสงสาร สงสาร ขนาดนี้นะ คิดว่า ก็ไม่น่าจะเปิดได้อะไรสักเท่าไหร่ ก็ตามมีตามเกิดนะครับ เดี๋ยวผม กดเปิดเปิดให้มันหมดไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้คาดว่าจะต้องเล่นแล้วก็ เปิดไอ้นี่ไปนะ อืม ทำอะไรไม่ได้ ต้องแลกอย่างเดียวแล้วแหละนะครับ อย่างน้อยก็ยังดีที่มันมีรถใช้ เพราะว่า Mclaren มันก็เป็นรถที่คลาสกลางที่ดีนะครับ ใครไม่ทันพอสก็คันนี้แจ๋วนะครับ เท่าที่ไปลอง test อี ซี ยู ศูนย์ มันก็เล่นได้ นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ดวงใครมันก็ นะ ก็เข้าใจกันอยู่ ใครที่ติดตาม channel ผมมาแล้วดูแต่กาชาเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ ว่า channel ผมเนี่ยมัน มีความบัดซบมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะ ผมก็ทำใจไว้แล้วแหละว่ามัน ไม่น่าจะออกนะ ไอ้เจ้า หมื่นห้าพัน เพชรเนี่ยนะครับ เจ้าแมฟ เออ ไป เราไม่ ดิ้นรนดันทุลังนะครับ ผมรอเก็บเพชรอีกหน่อยนะครับ น่าจะอีกสัก สี่ห้าพัน เพชรนะครับ ผมก็แต่จะไต่แรงเก็บเก็บไปเรื่อยๆ นะครับ เก็บเพชรตรงไหนได้ก็เก็บนะครับ คิดว่า น่าจะได้อยู่แหละ นะฮะ อ่ะ ผมแถมให้อีกหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีแต้มแจงเงินอยู่เท่านี้ นะครับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ใบก็ แลกรถคลาสกลางได้สองคัน ในดีนี้ไม่ค่อยมีรถคลาสกลางนะครับ เมื่อกี้ก็ ออกรถคลาสกลางมาคันหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแลกนะ คัน ถ้าเป็น คลาสกลางนะ ผมก็คิดว่าที่ดีๆนะ ผมอยากได้ไอ้เจ้านี่ Benz เอส แอล นะครับ มี มีคลิปทำรีวิวไว้ละนะครับ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็เอาเป็น เอ็ม สี่ ผมว่าก็เล่นได้นะครับ เอ็ม สี่ หรือไม่ก็ ไอ เอส เจ็ด อีกสักเม็ดนึง ผมว่าก็แรงนะครับ ยังไงก็ยังมันก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ ส่วนที่เหลือก็อย่าโผล่มาให้เห็นเลยนะครับ อ่ะ มาอีกสักหน่อย เดี๋ยวคลิปมันจะไม่มีอะไรนะ มา รอบแรกขอเบนซ์เหลือง เบนซ์เหลือง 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 อืม อ่า พานามิล่า เล่นได้ไหม อ่ะ เล่นได้แล้ว มัน มันก็เล่นได้อะ แต่ แต่คือไม่อยากได้ไง เคยไปลอง test แล้ว มันไหลปื๊ดๆเลยนะครับ แต่มันก็แรงนะ มันก็แรงเล่นได้ เล่นได้ เออ ไม่เป็นไร อ่ะ มา มา อีกคันนึง อีกคันนึง ไม่ได้ ไม่เป็นไร เรายังมีอีกรอบนึงนะครับ เออ มันสี เบนซ์เหลือง เบนซ์เหลืองจงออกมา เออ เหลือง เอ็ม สี่ มาอีกแล้ว ผมว่าคลิป Channel เราเนี่ย เอ็ม สี่ นี่คือโผล่มาเยอะนะ เยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อัพเต็มมันก็เล่นได้นะ มีเม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดนี่ก็ใช้ได้อยู่ ก็ไต่แรงได้ พอละ โอเค ยังคงสิ้นหวังอีกเช่นเคยนะ ขออะไรไม่เคยจะได้เลยนะครับ ก็วันนี้ หมื่นห้าพัน เพชร กับกุญแจดองอีกประมาณ กุญแจดอง <laughs> กุญแจแดงนะครับ อีกประมาณเกือบ ยี่สิบ ดอก สิบเก้า ดอกนะ แล้วก็มีหมุนฟรีหมุนอะไรนิดหน่อยก็ตีๆไปว่า ยี่สิบ ดอกนะครับ เปิดไม่ได้นะ แล้วก็การันตีไม่ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ลงคลิปไว้นะครับ ใครที่กดนิดเดียวแล้วได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนะ ใครกดแล้วไม่ได้นะฮะ ก็เข้ามาระบายใน channel ผมได้นะ เห็นคลิปก่อนก็โอ้ สุดยอดมีทั้งคนโชคดีแล้วก็ผู้โชคร้ายนะครับ แบบผมนะฮะ <laughs> อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ผมก็จะมีอะไรก็ลงไปเรื่อยนะครับ ก็สามารถกดติดตามเล่นกันได้นะ เน้นขำๆนะครับ สำหรับตัวผมนะฮะ <laughs> เศร้านะฮะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับผม